รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีกหนึ่งร้อยกว่าประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ
เที่ยวชมคอควายน่ารัก สัมผัสวิถีชาวนา ณ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย สุพรรณบุรี ติดตามภาคต่อสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์จำรัสเสวตาพร เผยวิธีฝึกจิตดูใจด้วยมหัศจรรย์แห่งเสียง สร้างสุขเติมพลังชีวิต และขอชวนมารักสุขภาพกับเมนู ผัดต้นอ่อนทานตะวัน
เริ่มกันเลยนะคะกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้พิธีกรสาวสวยน่ารักของเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวนาที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิถีสี่ภาควันนี้นะคะ ปุ๊กกี้จะพาคุณผู้ชม ย้อนเวลากลับสู่อดีต มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา และพาไปทำกิจกรรมสนุกๆกันที่ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จะเป็นยังไงเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ มาค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตาม รวมถึงความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชาวนาไทยทำให้หลายคนก็หลงลืมควายไทย ที่ถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านานไปด้วย สมัยก่อนนอกจากชาวนาจะใช้ควายในการไถนาแล้วนะคะ ยังใช้ในการขนของและเป็นพาหนะในการเดินทางอีกด้วย แต่ในปัจจุบันแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ
และในวันนี้นะคะปุ๊กกี้ก็ได้นัดกับพี่มานิตซึ่งเป็นวิทยากรของเราไว้แล้วค่ะ งั้นเราไปหาพี่มานิตกันเลยค่ะ ไปค่ะ พี่มานิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
โอ้โห นี่คุณผู้ชมค่ะ ควายอยู่กับเราตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
อย่างที่ปุ๊กกี้อยู่ตรงนี้ก็ชื่อฐานว่าคอควายน่ารัก
ครับ ใช่ครับเพราะนั้นก็จะเป็นเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องควายล้วนๆเลยอย่างอย่างเจ้าตัวนี้ครับก็จะเป็นสายพันธุ์บ้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านำเสนอเลยหนึ่งตัวเรียกว่าพญาควายนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
พญาควายไทยมีลักษณะที่ตรงตามตำราโบราณดังนี้ มีจุดขาวบริเวณหน้าผาก จุดปลายลิ้น จุดใต้คาง หางเป็นดอก จุดขาด่างทั้งสี่ขา ที่สำคัญผิวต้องเนียนละเอียด ต้องมีนิสัยดีและเรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเคค่ะ เรามาพูดถึงฐานอื่นๆบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยเป็นยังไงเหรอคะพี่มานิตอันนี้
ครับ อ่าก็คืออ่าเป็นข้อมูลว่าทำเกี่ยวกับการก่อสร้างบ้านไทยสมัยก่อนว่ามีรูปแบบการก่อสร้างไงบ้างเพราะนั้นเริ่มแต่การสำรวจที่ดินว่าเป็นป่าช้าเก่าไหมเพราะคนไทยจะมีความเชื่อเรื่อง
อืม ความเชื่อ
เรื่องเจ้าที่เจ้าทาง
โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่กับคนไทยมาอย่างช้านานแล้วทั้งเรื่องของควายเองหรือว่า
ครับ ใช่ ใช่
วิถีชีวิตชาวนาเองนะคะโห
ครับผม
ก็ถ้าใครได้มาเรียนรู้ที่นี่ก็ถือว่าครบคุ้มมากๆเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่มานิตด้วยนะคะ
ใช่ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะปุ๊กกี้ตื่นเต้นมาก อันนี้เป็นการ นั่งบนหลังควายครั้งแรกเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้ขาสั่นมากเลยนะคะ แต่ว่าควายตัวนี้นะคะ เป็นควายที่น่ารักนิสัยดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อใจเขานะคะ ใช่ไหมคะพี่โพธิ์ทอง
นอกจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของควายไทยและชาวนาไทยแล้ว ที่นี่ยังมีอีกสามฐานที่เกี่ยวกับการทำนา ไปจนถึงการแปรรูปจนได้ข้าวมาให้เราได้รับประทานกันด้วยนะคะ นั่นก็คือ ฐานวัฏจักรข้าวและการดำนา ฐานจากท้องนาสู่ลานข้าว และฐานการแปรรูปข้าวค่ะ
บุญรอดหยุด ฮ่าคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะปุ๊กกี้ก็ได้ลองไถนาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหงื่อตกเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้เลยนะคะ ต้องนับถือใจชาวนาทุกคนจริงๆค่ะ แหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนี่ไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะ พี่คะ เอาน้องทุยมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ การขี่ควายไม่ยากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาลองขี่กันดูได้นะคะ ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องปรบมือดังๆเลยนะคะ ให้น้องปุ๊กกี้ ทั้งขี่น้องควาย ทั้งไถนา สุดยอดจริงๆค่ะ และที่สำคัญทำให้เราได้เห็นว่ากว่าจะได้เม็ดข้าวมาให้เราหุงรับประทานนั้น จะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องชาวนาขนาดไหนนะคะ ดังนั้นข้าวไทยเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งให้กับพวกเราจริงๆค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย
คนดีสี่ภาคของเราอาทิตย์นี้เรายังคงอยู่กับบุคคลต้นแบบศิลปินชั้นครูอาจารย์จำรัสเสวตาภรณ์ผู้ประพันธ์ทำนองบทเพลงอมตะน้ำเซาะทรายเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีโดยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้ย้อนฟังเส้นทางสายดนตรีและความสำเร็จในชีวิตทั้งการเป็นศิลปินนักร้องนำวงดนตรีแกรนด์เอ็กซ์รวมทั้งผลงานการประพันธ์บทเพลงอื่นๆมากกว่า สี่พัน บทเพลงซึ่งได้รับรางวัลทรงเกียรติมามากมายและโดยเฉพาะบทเพลงบรรเลงอัลบั้มนิพพานอันทรงคุณค่า จากความสำเร็จในชีวิตวันนี้เราจะมารับฟังกันต่อถึงความมหัศจรรย์แห่งเสียงเพื่อสร้างความสุขและเติมพลังชีวิตจรรโลงโลกให้สวยงามตามแบบฉบับของอาจารย์จำรัสที่ละเมียดละไมในทุกวินาทีของชีวิตบนพื้นฐานหลักการเข้าใจธรรมชาติของเสียงซึ่งน่าสนใจและจะสร้างแรงบันดาลใจที่ดีแก่ท่านผู้ชมได้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างทรงพลังเราจะไปติดตามกันต่อกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค กรรมการผู้จัดการบริษัทกรีนมิวสิกจำกัดอาจารย์จำรัสเสวตาภรณ์
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นภาคต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว ท่านอาจารย์จำรัสเสวตาภรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตอาจารย์ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ครับ
เราพูดถึงเรื่องของการเดินทางของชีวิตจากธรรมชาติ
ครับ
ดินน้ำลมไฟ การเดินทางการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักธรรมเป็นแสงสว่างนำทาง แล้วบวกกับเทคโนโลยีโลกยุคปัจจุบันโซเชียลมีเดียด้วย
ครับ ครับ
วิวัฒนาการของดนตรีจากยุคหินถึงยุคปัจจุบัน
ครับ
และสุดท้ายนำไปสู่สมองของคนเราที่ควรจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างไร้ขีดจำกัด
ครับ ครับ
ในมุมมองของอาจารย์คิดว่าดนตรีจะสามารถพัฒนาทักษะหรือ skill ต่างๆในตัวเราได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าพูดไปถึงการสร้างสมาธิก่อนนะครับ
ค่ะ
หลักในการสร้างดนตรีผมก็มาจากตรงนั้น ถ้าเราจะนั่งสมาธิเนี่ยครับ หรือทำใจให้เป็นสมาธิ เราต้อง ลบเสียงรอบตัวให้หมดก่อน โดยทั่วๆไปก็คืออยู่ในห้องเงียบๆ
ค่ะ
แต่ว่าพออยู่ในห้องเงียบๆเนี่ยครับเราก็ได้ยินเสียงของความเงียบ
ใช่ค่ะ
เราลบไม่ได้เพราะว่าพอเราหลับตานึก เรื่องราวต่างๆในชีวิตมันเข้ามาเยอะแยะมากอะไรมากมาย
ค่ะ
สิ่งที่จะเป็นกุศโลบายให้ให้เราลบเสียงได้ก็คืออย่างในสมัยก่อนเขาก็จะใช้เสียงหยดน้ำ
ค่ะ
เสียงที่สม่ำเสมอจะทำให้ใจเนี่ยเราไป concentrate กับเสียงนั้นได้ เสียงดนตรีก็เหมือนกันการมาโดยสม่ำเสมอก็จะทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
concentrate กับเสียงเพลง
ค่ะ
และในที่สุดเราก็ไป ลด volume เสียงเพลงลงนิดๆโดยที่เราไม่ต้องเอามือไปลดเราลดด้วยใจ
อ
จนในืที่สุดใจเราก็จะนิ่งแล้วเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ม ค่ะ
นอกจากตัวเองนั่นคือการพักผ่อนที่แท้จริง
โอ้โฮ
และการได้ ได้ค้นพบตัวเองที่แท้จริง
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้ว อาจารย์จำรัสเสวตาภรณ์ เคยเครียดบ้างไหมคะ
คนทุกคนอยู่ในโลกนี้ต้องเครียดทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะอยู่กับธรรมชาติ นะฮะอยู่กับนั่งสบายๆหรืออยู่ในห้องก็ได้ฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปคิดอะไรที่มันเครียดนานไป
ค่ะ
ถ้าเราเครียดแล้วก็เล่นกีตาร์เล่นเปียโนหรือไม่ก็หาแบบฝึกหัดอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยรู้ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้อะไรอีก หาหาธรรมะใหม่ๆที่เป็นข้อคิดดีๆมาฟังดีกว่าเราไปจมปลักอยู่ตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือทั้งหมดในการใช้ชีวิตในรูปแบบของอาจารย์จำรัส ที่สร้างความสมดุลในชีวิตได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ ถ้าย้อนมองกลับไปตลอดเส้นทางการทำงานมาถึงวันนี้ค่ะ มีผลงานอะไรชิ้นไหนที่อาจารย์ภาคภูมิใจเป็นพิเศษที่สุดคะ
จริงๆก็มีหลายอันจะคิดว่าที่สุดก็ไม่ใช่เพราะว่าผมคิดว่ายัง อยากจะสร้างอะไรขึ้นมาขึ้นมาที่มันน่าจะดีกว่าเดิมจนวันสุดท้ายเขียนเพลงทำเพลงหรือสร้างงานก็ทำทำจนวันสุดท้ายเท่าที่จะทำได้นะครับ
อืม ค่ะ
อย่างอัลบั้มที่ เพลงที่ชอบมากนะครับก็ ชุดนิพพานนะฮะหลายบทเพลงในนั้นรู้สึกว่าเออตอนนั้นเราเราทำขึ้นมาก็เหมือนเป็น
ค่ะ
งานวาดรูปชิ้นแรกที่เราไม่รู้อะไรเลยหมายถึงว่า ลงน้ำเปล่าก่อนแล้วก็ลงสีสีฟ้าสีอะไรเราจะออกมาเป็นวิวยังไงเราก็ยัง
ค่ะ
ยังยังจินตนาการได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแค่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นเพลงร้องก็นกเจ้าโผบินน้ำเซาะทราย
ค่ะ
ครับแล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่องนางนวล
ค่ะ
ครับที่ได้รางวัลอันนั้นก็จะเป็นเพลงผสมผสานใช้ดนตรีใช้อังกะลุงมาเล่นครับ
ค่ะ
บรรเลงแล้วก็ได้รางวัลเอเชียแปซิฟิกที่ประเทศไต้หวัน
แล้วจากนี้ไปล่ะคะ โครงการในฝันของอาจารย์ค่ะ อยากทำอะไรอีกที่ท้าทายความสามารถของตัวเองค่ะ
ก็อยากทำเพลงบรรเลงต่อไป
เป็นแนวไหนคะ
เป็นแนวเปียโนผสมผสานกับพวกเครื่องดนตรี สตริงครับ อาจจะเป็นแชโล
แล้วคอนเซปต์ล่ะคะ
ครับ คอนเซปต์ก็คือ เรื่องราวชีวิตรอบๆตัวเรา
ค่ะ
ในสังคมในโลกใบนี้ ครับ
เป้าหมายอาจารย์อยากจะให้ดนตรีของอาจารย์มีผลต่อผู้คนแบบไหนบ้างคะ
ครั้งหนึ่งผมเคยเข้าไปในป่า
ค่ะ
เข้าไปในป่าแล้วก็เอาเพลงเข้าไปเปิด ก็ไปกับเพื่อนๆเปิดเพลงเปิดอะไรเนี่ยครับ ปรากฏว่านกนกไม่มาร้องเลยนกบินหนีหมด
อ้าว
เปิดเพลงวัยรุ่น ตอนนั้นเปิดเพลงนู่นเพลงนี้เพลงอันเดอร์กราวด์
อืม อาจารย์มองเห็นนกมันบินพรึบบินหนีเลยเหรอคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นมันค่อยๆหาย
อุ๊ยค่ะ
พอเราเปิดเพลงเพราะๆหรือเราเงียบสักพักหนึ่งเสียงนกก็มามามา
อืม
ตอนนี้ผมก็คิดว่านกมันคงไม่ค่อยชอบ อะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโดย
ฉับพลันทันใด
โดยฉับพลันทันใดเช่นเพลงเดี๋ยวอยู่ดีๆก็โครม
อืม
เดี๋ยวดีๆก็
ค่ะ
<laughs> ร้อง
อ๋อ
เสียงดัง อันนี้ก็คิดว่าเพลงที่จะ จรรโลงโลกโดยส่วนรวมนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นเพลงในลักษณะที่ เรื่องราวดำเนินไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ
เช่นจาก จาก intro มา
อ๋อ
ระดับหนึ่งเสียงเสียงเสียงทุ้มมาก่อน เสียงทุ้มคือพื้นฐานของชีวิตคือความ
อ๋อ ค่ะ
คืออาจจะบอกว่าเป็นความทุกข์ความเศร้า ความรู้สึกลึกๆ แล้วก็เสียงกลางตามมาก็คือชีวิตประจำวันความเป็นไปโดยปกติ แล้วก็เสียงแหลมก็คือความท้าทาย
ค่ะ
เช่นอาจจะกระโดดขึ้นไปสูงๆ หรือไม่ก็
ค่ะ
วิ่งเร็วๆเนี่ยครับคือเสียงแหลม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดนตรีจะประกอบด้วยทุ้มกลางแหลม
อ๋อ
ในศาสตร์ของดนตรีประกอบภาพยนตร์ก็เช่นกันเสียงเสียงแหลมจะเป็นเสียงของอาจจะอะไรที่เร็วหรือสัตว์ตัวเล็กๆ คนตัวเล็กๆก็เสียงแหลม
อืม
คนตัวใหญ่ๆก็จะเสียงทุ้ม
ค่ะ
คนคนตัวใหญ่ๆเดินมาก็มาแล้วตึมตึมตึมตัวเล็กๆก็ตึ้ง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 
อืม อ๋อ
อ่าพอตัวกลางวิ่งผ่านก็อ่าน ถ้ามีพลังมากๆก็สามเสียงผสมกันเลย
ฟังแล้วอยาก
ค่ะ
อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์เลยค่ะ <laughs> ฟังแล้วอยากเรียน
<laughs>
อยากเรียนอยากรู้
ขอบคุณครับ
อาจารย์มีหลักสูตรอะไรที่จะให้ผู้คนได้เข้าใจเรื่องดนตรีมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ครับ ไม่ถึงกับจะมีหลักสูตรอะไรที่เป็นทฤษฎีได้ก็คืออันนี้ก็คือมุมมองความรู้สึกมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้ถึงถูกก็ไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็คือประสบการณ์มากกว่าจากการ เล่นดนตรีมาแล้วก็จากการทำดนตรีประกอบภาพยนตร์และจากการดูภาพยนตร์
แล้วแบบนี้ใครจะเป็นคนสืบทอดองค์ความรู้พิเศษเหล่านี้ออกไปสู่สังคมและให้อยู่อย่างยาวนานได้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ผมคิดว่าถ้าจะมีบ้างมันก็คือสิ่งที่ถ่ายทอดก็อยู่ในบทเพลงนั่นแหละครับ เรียนตามตรงเลยเพลงที่เกิดขึ้นมาบางครั้งผมก็ยังไม่คิดว่าเออมันจะเกิดขึ้นมาได้ทำไมสมัยนู้นเราแต่งออกมาแบบนี้ทำไมสมัยเพลงนี้เราถึงทำออกมาอย่างนั้นเพราะว่ามันก็เป็นไปตามสภาวะจิตของแต่ละช่วงเวลาในตอนนั้นฮะ
ค่ะ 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 บทเพลงที่อาจารย์รังสรรค์ขึ้นมาบนโลกใบนี้ มีเพลงไหนที่อาจารย์มองว่าตรงกับชีวิตจริงของเราบ้างคะ
เพลงที่อยู่ในเพลงบรรเลง
ค่ะ
หลายๆอันฮะ River Opera ชีวิตเหมือนสายน้ำ สายน้ำก็จะมีน้ำกระเซ็นน้ำมาเยอะๆหรือแล้วก็น้ำมาปกติไหลช้าไหลเร็ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในอัลบั้มเพลงบรรเลง
อืม
The River of Forever
ค่ะ
ฮะ
ก็น่าจะตรงกับใครหลาย ๆ คนที่ชมรายการอยู่ เพราะว่านี่ถือเป็นพื้นฐานของมนุษย์เราทุกคน
ครับ ครับ
นี่หรือเปล่าคะที่เรียกว่าดนตรีบำบัดค่ะอาจารย์
ครับ จะเรียกว่าดนตรีบำบัดหรือดนตรีผ่อนคลายก็ได้ครับ
อ
บางคืรั้งเรียกดนตรีบำบัดอาจจะดูเป็นเป็นเป็นการแพทย์ไปผมคิดว่าดนตรีทั้งหมดก็บำบัดได้หมดแล้วแต่เราชอบอันนี้ดนตรีที่
ม ค่ะ
ทำให้ใจเราสงบในที่สุดนะก็คือเราก็ต้องมาหาดนตรีที่ทำให้ใจเราสงบ
ค่ะ
ก็เหมือนกับชีวิตทั่วๆไปบางคนก็จะชอบโลดโผนชอบแต่ในที่สุดพอ เรา ไปเที่ยวมาจนเบื่อแล้วเราก็คิดว่าโอ้โหเราอยู่บ้านนี่ดีที่สุด
ค่ะ
อยู่บ้านแล้วก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับสิ่งที่เรารักปลูกต้นไม้หาสิ่งความรู้เพิ่มเติมหรืออะไรอย่างนี้ในในชีวิตอันนั้นคือความสุข
ค่ะ
ครับ
และก็จะเป็นความสุขที่ยั่งยืนด้วยนะคะสุดท้ายค่ะ
ครับ
คำนิยามของสุภาพบุรุษที่ชื่อจำรัสเสวตาภรณ์คืออะไรคะ
ก็คือแต่งเพลงไปเรื่อยๆชีวิตของผมชอบแต่งเพลงชอบแต่งเพลงมากกว่าที่จะเล่นเพลง
อืม อ
<laughs> ขอโทษด้วย
ืม ค่ะ
ก็คือ พอแต่งเพลงแล้วก็ ก็เหมือนกับว่า เพลงก็เหมือนลูกเราพอเพลงหนึ่งเสร็จ ก็เหมือนเรามีลูกคนใหม่เกิดขึ้น
อ๋อ
อ่าแล้วก็ลูกคนนั้นก็จะเติบโตต่อไป คือเป็นตัวแทนชีวิตของเราแล้วก็เวลาไปไหนบางทีอันนี้ไปไหนก็ชอบไปไหนคนเดียวนิ่งๆอยู่เฉยๆแล้วก็มองโลกในแง่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มอง สังคมในแง่ดี อยากจะให้ทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยด้วยเหตุผล
ค่ะ
มากที่สุดใช้เหตุผลมากที่สุด
ค่ะ
ครับ
ฟังอาจารย์พูดครอบคลุมแล้วก็กว้างและลึกด้วยนะคะ แต่สำหรับปอสัมผัสได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ อาจารย์เป็นคนที่นิ่ง แต่เป็นการนิ่งที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เราสัมผัสได้ และแน่นอนอาจารย์บอกว่าเพลงทุกเพลงที่ผลิตออกมาที่สร้างออกมานั้น เปรียบดั่งเป็นลูกที่จะสืบทอดต่อยอดไป เป็นการส่งต่ออารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณ จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งผ่านเสียงดนตรีได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด และเชื่อว่าเสียงดนตรีของอาจารย์ก็จะจรรโลงโลกใบนี้ไปอีกยาวนาน และจะเป็นการจรรโลงในแบบที่สร้างสรรค์ พัฒนาให้ชีวิตของเราได้ก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างได้ ด้วยเสียงเพลงที่อาจารย์บอกว่าเป็นเสียงเพลงเพื่อสุขภาพ เป็นเสียงเพลงเพื่อผ่อนคลาย
ครับ ครับ
และนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่วาไรตี้สี่ภาคภาคภูมิใจอย่างยิ่งกับบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ ท่านอาจารย์จำรัสเสวตาภรณ์ค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ชาดำ <laughs> กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ปอมาพร้อมกับดอกทานตะวันค่ะ เพราะว่าถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้ว และเมนูที่เตรียมมามอบให้เป็นพิเศษวันนี้นะคะ มีชื่อว่าผัดต้นอ่อนทานตะวัน ไปชมกันเลยค่ะ
เมนูสี่ภาคอาทิตย์นี้ขอชวนมารักสุขภาพกับเมนูผัดต้นอ่อนทานตะวัน ซึ่งมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก วิตามิน อี ซี กรดไขมันโอเมก้า สาม หก และ เก้า และก็มีส่วนช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆภายในปอดได้อีกด้วยค่ะ โอ้โห แบบนี้เราต้องรีบไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ ต้นอ่อนทานตะวัน กุ้งขาว พริกชี้ฟ้าแดง น้ำตาลทราย น้ำมันพืช กระเทียมสับ และซอสหอยนางรมตราแม่ครัวค่ะ เมนูอร่อยวิธีทำก็แสนง่าย เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่กุ้งขาวลงไปผัดต่อจนสุก ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป และตามด้วยนางเอกของเมนูนี้ ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย และเคล็ดลับของจานอร่อยนี้ที่ขาดไม่ได้ เหยาะความหอมกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันจนสุก เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนู ผัดต้นอ่อนทานตะวัน จัดใส่จานพร้อมรับประทาน เป็นเมนูอร่อยสุขภาพดีของทุกคนในครอบครัวค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะนี่เลย ชุดผ้าไทยออกแบบตัดเย็บเป็นชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ ทั้งสีสันและก็ลวดลายรวมทั้งรูปแบบชุดต่างๆ ท่านผู้ชมดูย้อนหลังได้เลยที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะ และวันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้า กฎหมายเลขห้า เราจะมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปใน วาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย